KOOHOO Podcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
จี พี เอส ช่วยให้เราไม่หลงทางแบบเมื่อก่อน ให้เราสามารถขับไปถึงจุดหมายได้อย่างรวดเร็ว บางทีก็ฉลาด บางทีก็อีหยังวะ <laughs> แล้วก็ จี พี เอส ครับ เป็นเหตุแห่งการทะเลาะกัน และอย่าเปิดตอนฟังเพลง นี่คือคำแนะนำ ไปฟังทั้งหมดนี้ใน อี พี จี พี เอส ครับ
เล่าอะไรไม่เล่า
มาว่ากันถึง อี พี นี้ครับทุกคนครับ จี พี เอส เราคุ้นเคยคุ้นนิ้วกันอยู่แล้วนะ กับการเดินทางแล้วก็เปิด จี พี เอส ไปด้วยนะครับ แต่ก่อนเราจะเดินทางไปกับ จี พี เอส นะครับ ผมขอแนะนำให้ทุกคนนะครับ เอ่อ ช่วยกันไปเข้ากลุ่มนะครับ ตอนนี้นะฮะ ใครยังไม่เข้ากลุ่มไปเข้าด่วนนะครับ กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมามีชื่อว่ากลุ่มเล่าอะไรไม่เล่านะครับ เป็น community เอาไว้คุยกัน แล้วก็เดี๋ยวผมมีอะไรอัปเดตเนี่ยก็พิมพ์ไว้ในกลุ่มนะครับ ผมเห็นกลุ่มอื่นเขามีฮะ จริงๆผมก็อยากมีด้วยนะครับ พิมพ์เลยฮะใน Facebook ครับ เล่าอะไรไม่เล่า เดี๋ยวผมจะรอ อ่ะ คุณออกไปพิมพ์ข้างนอก <laughs> เล่าอะไรไม่เล่า ตอนนี้นะครับ มีคนเข้ามาแล้วนะครับ เกือบร้อยแล้ว เกือบร้อย แล้วก็เดี๋ยวจะมีงาน meeting อะไรจัดกัน เดี๋ยวจะมีอัปเดตในกลุ่มนั้นนะครับ ถ้าสนใจก็ไปเข้ากันได้นะฮะ โอเค มา จี พี เอส ใน อี พี นี้นะครับ ผมต้องเกริ่นบอกกันว่าผมเนี่ยอยู่ในยุคที่ทั้งเคยไม่มี จี พี เอส มาก่อน แล้วก็อยู่ในยุคนี้ที่เรามี จี พี เอส ใช้กันนะฮะ ทุกวัน ไม่ว่าจริงๆเนี่ย ไอ้ จี พี เอส เนี่ย ผมเห็นใครๆก็ใช้กันนะฮะ คือผมก็ใช้เวลาผมจะเดินทางไปไหน ผมก็ใช้ดูว่า อ๋อ มันเดินทางจากจุดนี้ไปจุดนี้ เดินทางผ่านตรงไหนบ้าง ใช้เวลากี่นาที รถติดไม่ติด อะไรเงี้ยนะฮะ ทีนี้ไม่ใช่แค่เรานะครับ ขนส่งสาธารณะเขาก็ใช้เช่นแท็กซี่ บางทีอ่า บางทีเราเปิด Google Map แล้วก็ต้องบอกแท็กซี่ให้ไปตามที่เราบอก งงไหมฮะ ซึ่งบางทีแบบว่า สมมติสมัยก่อนนะ พี่ผมจะไปเอ่อวัดตึ๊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 ดอ่ะ ถ้าเขารู้กันแล้วก็แล้วไป ถ้าเขารู้ แต่ถ้าเขาไม่รู้นะฮะ เอ้ยน้องไปทางไหนอ่ะ อ่ะ ชิบหายแล้วกู พอเวลาบอกน้องไปทางไหน อ่า เหมือนเราก็ต้องเปิด จี พี เอส เพื่อบอกแท็กซี่ให้ขับไปตามเรา คือง่ายๆฮะ เหมือน เหมือนเรานำทาง เหมือนเราบอกทางให้เขาขับไปให้เราฮะ เหมือนเขาเป็นแขนขาให้เรา บางทีถ้าเขาไม่รู้นะ บางทีถ้าแบบ เอ๊ยยังไง เราก็แบบ อ่ะ อาจจะเข้าในแอป แล้วก็เรียกแท็กซี่เอา ทีนี้มันมีข้อดีข้อเสียหลายแบบฮะ จี พี เอส นะฮะ จี พี เอส เนี่ย ถ้าเราใช้รถตัวเองเนี่ย โอ้ เราสบายฮะ คือปกติสมัยก่อนเนี่ย ไม่มี จี พี เอส ครอบครัวผมเข้ามากรุงเทพแต่ละทีนู่นฮะ วนถูกวนผิดหลงเป็นชั่วโมง สองชั่วโมง คือเสียเวลามาก แต่พอมีเนี่ยมันบอกเลยฮะ อีกห้าร้อยเมตรให้เลี้ยวขวา อีกหนึ่งร้อยเมตรให้เลี้ยวขวา อีกห้าสิบเมตรให้เลี้ยวขวา เออ อ่ะ ก็ถึงมันจะพูดงงๆ แต่ก็ฟังมันได้นะฮะ มันจะพูดแบบเหมือนเอาคำมาต่อคำ มัน มันจะเลื่อมๆกัน มันจะไม่แบบ อ่า พี่อีกห้าสิบเมตรเลี้ยวขวา ไม่มีอะ อีกห้าสิบเมตรเลี้ยวขวา <laughs> ผมชอบวิธีการพูดของเขามาก อีกหนึ่งร้อยเมตรให้ขึ้นทางด่วนยกระดับไปทางศรีนครินทร์อีกห้าร้อยเมตรขวา เอาจริงๆเนี่ยก็จะมีพี่ผมคนนึงฮะชื่อพี่โนะนะครับพี่โนะก็อยู่ใน community ยืนเดี่ยวเหมือนกันเขาก็เอาเรื่องนี้ไปเล่านะฮะเขาบอกว่า เออจริงๆเราควร collaborate นะครับ อ่าคนที่พูดของ GPS เนี่ยเป็นคนอื่นบ้างนะฮะเหมือนกับอ่ะถ้าเราจะไป ทะเลอะไรเงี้ยเราก็สมควรที่จะนำเข้าอ่าคนร้องเพลงเรเก้เข้ามาพูดนะครับอ่ะสมมติเราจะไปทะเลอย่างเงี้ยเราไม่ควรที่จะแบบ ฟัง GPS กดปุ๊บสมมติไปหัวหินนะอีกห้าร้อยเมตรให้ขึ้นทางยกระดับเพื่อไปทางถนนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรทั้งถีว่าไปไม่รู้ มันเสียอารมณ์ จะไปหัวหินทั้งทีอ่ะเราสมควรจะนำแบบเรเก้เข้ามาปึ๊บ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 อีกห้าร้อยเมตรปึ๊บไปตรงไปปึ๊บโอ้โหมีกำลังใจในการขับครับ ตุ้มอีกหนึ่งพันเมตรตุ้มให้ลงตรงตรงไปตุ้มอีกหนึ่งพันเมตรตรงไปปั๊บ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 อะไรเงี้ยเออมันถึงมีอารมณ์หรือแม้กระทั่งแบบ บางทีเราอยู่บนรถอยู่บนถนนขับรถใช้ท้องถนนเงี้ยหงุดหงิดอยากจะระบาย นำเข้าเอ่อ นาคอมชวนชื่นเข้ามาเลย ใช่ไหมอ๋อใช่ครับ อ่าอันเนี้ยเป็นทางส่วนบุคคลถ้าพี่จะผ่านเนี่ยพี่จ่ายห้าสิบ บะ เป็นทางด่วนด้วยนะฮะดังนั้นครับ จี พี เอส เชื่อได้แต่เวลาดูแล้วเนี่ยถ้ามันไปทางแปลกๆเนี่ย อย่าไปนะครับให้ไปทางปกติดีกว่าแล้วก็มันก็จะคำนวณใหม่คำนวณใหม่ให้กับเรานะครับเออพูดถึงเรื่องคำนวณใหม่เนี่ย ผมอยากเมาเรื่องพ่อผมที่ผมเล่าไปในโชว์เบญจเพสนะฮะอ่าใครอยากดูโชว์เบญจเพสนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าเบญจเพส สระเอบอใบไม้นอนหนูซอโซ่กะลันจอจานสระเอพอพานสอเสือผมเคยเล่นแบบเดี่ยวไมโครโฟนนะฮะ standup comedy ไว้เมื่อประมาณ สามอ่าสองปีที่แล้วนะครับแล้วผมก็ตัดต่อลง YouTube ไปนะครับตอนนี้น่าจะยอดวิวประมาณ สามหมื่น อ่ะลองไปดูนะครับผมเล่าเรื่องพ่อผมไว้พ่อผมตีกับ จี พี เอส คือพ่อผมเนี่ย มีความแบบว่าคิดอะไรออกปุ๊บต้องพูดเลยคือเก็บไม่ได้คือคิดออกปุ๊บพูดเลยอย่างเงี้ยผมจะไปหัวหินกับพ่อผมนะครับแล้วพ่อแล้วก็ตั้ง จี พี เอส พ่อบอกอ่าเบนตั้ง จี พี เอส ให้หน่อยผมก็ตั้งปั๊บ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  เรากำลังจะคำนวณเส้นทางไปหัวหินให้คุณอ่า พอขับออกไปจากบ้านปั๊บ อีกหนึ่งร้อยเมตรให้เลี้ยวขวาพ่อผมคุยกับ จี พี เอส ได้อ๋อไม่เลี้ยว <laughs> เอ้าคุยกับเขาทำไมอ่ะผมนั่งอยู่ข้างแบบพ่อ อาจจะไม่แต่ไม่อะไรแต่ผมรู้ว่าพ่อผมเป็นยังไงพ่อผมคุย จี พี เอส ไม่เลี้ยวถามว่าพ่อทำไมไม่เลี้ยว ทางนี้พ่อรู้จักทางนู้นลัดกว่าโอเค อีกห้าร้อยเมตรให้กลับรถไม่กลับ พ่อผมไม่กลับ อ่าโอเค ผมก็ฟังพ่อผมคุยกับ จี พี เอส ไปอาจจะงงๆหน่อยแต่มันคือความจริงนะฮะ อีก อะไรอีกสองกิโลเมตรให้ขึ้นทางยกระดับแล้ววกออกไปทางซ้ายไม่วก ไม่ไป จะไปทางของตัวเองก่อนนี่คือเหมือนกับจะขับทางที่ตัวเองรู้จักก่อนแล้วพอทางที่ไม่รู้จักค่อยเชื่อ จี พี เอส คือผมอยากให้แบบคนทำ จี พี เอส แบบสนทนากับพ่อผมได้ไงไม่งั้นพ่อผมเหงา เออทำให้แบบสนทนาได้เลยไม่งั้นเดี๋ยวพ่อผมเหงาแล้วแบบ เหงาคนแก่เหงาแล้วแบบอันนี้นะฮะ สมมติแบบ อีกสองร้อยเมตรให้กลับรถไม่กลับไม่กลับแล้วมึงจะตั้งกูขึ้นมาทำไมอ่าคุยกับพ่อผมไปเลยนะ ให้ <laughs> พ่อผมรู้เรื่องว่าเออได้จะเปิดทำไมนะครับ เมื่อกี้ถึงเรื่องไหนละอ่ะถึงเรื่องว่าบางทีมันก็ฉลาด <laughs> เราข้ามอย่างนี้เลยบางทีมันก็ฉลาดบางทีมันก็อีหยังวะนะครับแต่ผมบอกเลยว่า จี พี เอส ครับเป็นต้นเหตุแห่งการทะเลาะกันนะฮะ ไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายนะฮะยุคยุคนี้นะครับไม่ใช่แค่เรื่องแบบว่า อะไรต่างๆที่เป็นเหตุให้เราทะเลาะกัน จี พี เอส ครับผมบอกเลยว่า ถ้าคุณแบบวิจัยออกมาว่ามีกี่คู่ มีใครบางคนที่ทะเลาะกันเพราะ จี พี เอส มากี่เปอร์เซ็นต์ในหนึ่งร้อยคน คุณจะนั่งรถไปด้วยกันคุณอยู่กับแฟนคุณคุณอยู่กับพ่อคุณคุณอยู่กับแม่คุณ ผมบอกเลยว่าถ้าคุณไปแบบปกติคุณจะไม่เป็นอะไรแต่พอคุณเปิด จี พี เอส แป๊บ แม่งทะเลาะกันเลย ไม่รู้เป็นไรพอเปิด จี พี เอส ปั๊บแม่งทะเลาะกันเลย อ่ะสมมติเราอยู่กับแฟนเรานะฮะ ปกติเราก็ไม่อะไรแต่พอเปิด จี พี เอส ปั๊บแล้วก็นั่งคำนวณทิศทางให้คุณมันจะเริ่มบาดหมางกันมันจะเริ่มมีความทะเลาะกันนะฮะ ผมบอกเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เปิด จี พี เอส คู่รักกันนะฮะมึงตีกัน มึงตีกันกว่าจะไปถึงทะเลเพื่อจะถ่ายรูปสวยๆมึงตีกันตลอดทาง ตีกันเรื่องอะไรโอเค เดี๋ยวผมไล่ฟังนะฮะตีกันเรื่องอะไร คนหนึ่งขับ คนหนึ่งดู จี พี เอส นะครับคนดู จี พี เอส มึงจะฉลาดกว่าคนขับเสมอ และคนขับก็จะคิดและคนขับอะไรล่ะแล้วคนขับก็จะคิดว่ากูขับนะเว้ย กูขับ ไอสัตว์กูขับ คนบอกทางก็จะบอกไอสัตว์กูบอกทางอ่ะ มันจะเริ่มมีแบบความบาดหมางเล็กๆเกิดขึ้น ทุกคนเคยเป็น น่าจะมีใครวิจัยมานะฮะว่า คนทะเลาะเพราะ จี พี เอส เนี่ย ร้อยคนมีกี่คนนะครับ มันทะเลาะกันยังไงไอ้คนขับก็เห็นทางไง มันเห็นทางว่าอ่ะอันนี้ออกขวาอันนี้ออกซ้ายอันนี้มีซอยอันนี้ไม่มีอันนี้มีรถขับไวข้างซ้ายไม่มีรถตรงนี้รถติดนู่นนี่นั่นมันเห็นรอบตัวแต่คนขับแต่คนดู จี พี เอส นั้น เห็นมุมนกไง ตรงนี้รถติดไม่ติดตรงนี้ออกขวาคือออกขวาของมึงอ่ะมันเป็นแค่เส้นแบบตรงไปแล้วก็ออกขวาแต่อีสายตาของคนที่ขับอยู่อ่ะคือแม่งเป็นถนนแล้วออกขวาแล้วซอยแม่งอยู่ไหนแล้วคือซอยขวานี้หรือซอยขวานั้นแล้วนี่ซอยขวาใกล้กันแล้วคือซอยไหนอ่ามันจะมีความแบบเป็นช่องว่างระหว่าง จี พี เอส อยู่นะครับดังนั้นเนี่ย <laughs> ผมว่านี่แหละคือสาเหตุของการทะเลาะกันของ จี พี เอส นะครับมันจะเป็นยังไงมันมีช่วงหนึ่งที่แบบ ผมไปกับแม่ผม อ่าผมเนี่ยขับรถอยู่แล้วแม่ผมบอกทาง จี พี เอส อ่า คือคือคือตรงๆไปเนี่ยอ่ะผมก็งงๆทางแล้วแม่แม่ถ้าจะเลี้ยวอะไรบอกด้วยนะบอกก่อนนะเดี๋ยวจะขับตรงไปเรื่อยๆนะถ้าจะเลี้ยวบอกก่อน แม่ผมก็ไม่เงียบไม่พูดอะไรก็ขับตรงไปเรื่อย พอกระชั้นชิดปุ๊บแม่ผมบอกเบนเบนเลี้ยวขวา อ่ะเวลาฟังในพอดแคสต์เนี่ยเลี้ยวขวาอาจจะไม่อะไร แต่พอหันไปหาแม่เนี่ยไอ้คำว่าเลี้ยวขวาของแม่เนี่ยแต่แม่ผายมือซ้าย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาจะผายมือซ้ายอ่ะนึกออกไหมเบนเบนเบนเลี้ยวขวาอ่ะ แล้วผมจะเชื่ออะไรดีผมจะเชื่อคำว่าขวาหรือผมจะเชื่อมือซ้ายแม่ผมเบนเลี้ยวขวาแต่มือซ้ายผายไปทางซ้ายเบนเลี้ยวขวา เดี๋ยวผมควรเชื่อประโยคที่พูดหรือผมควรเชื่อเชื่อทางมือแม่ผมควรเลี้ยวขวาหรือผมควรเลี้ยวซ้ายดี แต่จากที่ผม อ่าเผชิญหน้ากับสิ่งนี้มานานนะครับผมสามารถบอกทุกคนได้เลยว่าให้เชื่อภาษากายมากกว่าคำที่พูดออกมานะครับคือคือผมไม่รู้อะไรคือสมองเรามันจะทำงานทางกายได้ดีกว่าโอเคนึกออกไหมฮะสมมติ ถ้าเลี้ยวขวาแล้วมือออกซ้ายเนี่ยมึงเลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับอันนี้ผมบอกเลยถ้าเลี้ยวซ้ายแล้วมือผายออกขวาเนี่ยมึงเลี้ยวขวาได้เลยอันนี้ร้อยทั้งร้อยนะฮะผมบอกเลยอันนี้เป็นช่องว่างหรือแม้กระทั่งแบบ อ่ากรุงเทพนะฮะมันไม่ได้มีแค่เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายมันจะมีเลี้ยวซ้ายเพื่อวกไปทางขวาอ่าเป็นสะพานมันจะมีกลับรถแบบทางปกติกับกลับรถแบบขึ้นสะพาน มันจะเริ่มมีความบาดหมางกันก็ตรงนี้นะฮะ อ่ะโอเคสมมติคุณขับขับไปโอ้โหสะพานแม่งเยอะ เบน เลี้ยวซ้ายอ่ะพอผมเลี้ยวซ้ายเบนทำไมไม่เลี้ยวซ้ายแล้ววกออกขวาเอ้าก็บอกเลี้ยวซ้าย อ่าเริ่มละเริ่มไปกลับรถใหม่ปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บ บางบางบางทีก็ต้องขอดูบางทีคือการเลี้ยวซ้ายแม่งคือแบบเลี้ยวซ้ายออกขึ้นสะพานแล้วก็วกออกมาทางขวาวกถอยหลังคือแม่งแบบแม่งงงอ่ะพอมีสะพานแล้วแม่งงงอ่ะ คือคืออย่างเงี้ยไม่เท่าไหร่แต่แม่ผม เบนเบนเลี้ยวซ้ายแฟบเลยฮะ ฮะ เบนเลี้ยวซ้ายแฟบ แฟบ แฟบ อะไรคือแฟบ แฟบไม่แฟบพอต้องเห็นมือแม่ผมเบนเลี้ยวซ้ายแฟบมือมือมือซ้ายแม่เลี้ยวซ้ายแฟบแบบแฟบแบบวกอ่ะแบบปัดป่ายอ่ะเหมือนจอมยุทธอ่ะเบนเลี้ยวซ้ายแฟบ มือแบบปัดเป่าอ่ะคือโอเคมันคือเลี้ยวซ้ายแล้วก็วกออกไปทางขวาเป็นสะพานอ่าแม่งจะเป็นงงๆเบนขึ้นสะพานแล้วลงแล้วขวาฟีบ การบอกทาง skill การบอกทางของแม่ผมนี่คือที่หนึ่งนะฮะนี่คือที่หนึ่งนะครับ คือ ผมว่าคนทะเลาะกันเพราะ จี พี เอส เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะฮะเป็นเรื่องปกติที่แบบ ที่คนสามารถทะเลาะกันจากการแบบแฟ่แฟ่ฟีฟีเลี้ยวขวาออกซ้ายซ้ายออกขวาแฟ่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 ได้นะฮะ นี่คือการทะเลาะกันและสุดท้ายครับที่ผมบอกว่า อย่าเปิดเพลงฟังระหว่างที่คุณดู จี พี เอส ไปด้วย นะครับ ทำไมฮะ ทำไมถึงเปิดเพลงระหว่างดู จี พี เอส ไปด้วยไม่ได้ คือผมประสบเหตุนี้นะครับมาเอ่อ นานนะครับผมประสบเหตุนี้มานานจากการที่ เจ้านายผมนะครับจะพาผมไปทำงานแล้วก็ต้องขับรถไปกันนะครับก็ชอบฟังเพลงกันแล้วก็เปิด จี พี เอส ดูไปด้วยดูทางไปด้วยแล้ว จี พี เอส ชอบพูดไง อีกห้าสิบเมตรให้ตรงไปทางถนนศรีนครินทร์แล้ววกขวามาทางถนน อ่า เปิด จี พี เอส อย่างเดียวไม่เท่าไหร่ แต่ว่า ถ้าคุณเปิดเพลงไปด้วย ผมบอกเลยว่า คุณจะไม่ได้ฟังเพลง <laughs> คุณเปิด จี พี เอส ไปด้วยพร้อมกับการฟังเพลงคุณจะไม่ได้ฟังเพลง คุณจะเหมือนฟังวิทยุอะ วิทยุสมัยก่อน คุณเคยไหม ตึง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  คือผมไม่สามารถร้องเพลงปกติได้นะฮะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ผมจะขอใช้เพลงอันนี้แทนคุณก็จินตนาการเพลงของคุณไปตึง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 สมัยก่อนนะฮะตึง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 สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนครับตึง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 พบกับผมฮะดีเจบีเบนพงศธรที่ติดสรันครับตึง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 วันนี้ใครจะขอเพลงเข้ามาตึงตึงตึงสามารถขอเข้ามาได้ตึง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 โทรมาเบอร์หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งครับตึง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 หรือส่งข้อความมา เอส เอ็ม เอส มาข้อความละสามบาทครับตึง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 มึงไม่ได้ฟังเพลง มึงยังไม่ได้ฟังเพลงมึงฟังเพลงแล้วมึงก็ฟังดีเจเบาเสียงเพิ่มเสียงเบาเสียงเพิ่มเสียงอยู่นั่นแหละ ผมจะบอกเลยว่าคุณเปิด จี พี เอส กับฟังเพลงแม่งเป็นเหมือนกัน แม่งเป็นเหมือนกัน ตึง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 ฟังเพลินๆอ่ะตึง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 อีกห้าร้อยเมตรให้เลี้ยวขวาตึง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  ตึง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 อีกห้าสิบเมตรถึงทางยกระดับและวกออกมาทางขวาเข้าทางถนนศรีนครินทรวิโรจน์ตึง ตึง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  ตึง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 อีกหนึ่งร้อยเมตรให้ขึ้นทางยกระดับและออกขวาเพื่อที่จะไปถนนวิภาวดีรังสิตตึง ตึงตึงอีกห้าสิบเมตรให้วกออกไปเพื่อขึ้นถนนทางวิภาวดีรังสิตและตรงไปถึง ตึงตึงมึงไม่ได้ฟังเพลงมึงฟังแต่เสียงอิสริแล้วก็ไปติดประต่อเพลงไม่ได้เหมือนมีดีเจขึ้นมาแล้วงงๆเออ คือสิริมึงคือดีเจผมขอบอกเลยว่าปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณ collaborate กับนาคอมตึงตึ ดึงตึงตึงตึงไอสัตว์เลี้ยวขวาตึง ตึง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 แล้วคุณต้องฟังเพลงล็อกตึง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 ไอสัตว์ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายตึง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 กูบอกให้เลี้ยวซ้ายไอสัตว์ตึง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 เยี่ยมมากไอสัตว์ <laughs> เนี่ยฮะปัญหาจะหมดไปถ้าคุณ collaborate นะคอมเข้ามาหา GPS นะครับแล้วคุณสามารถขับรถไปได้โดยที่คุณฟังเพลงร็อกไปได้แล้วไม่เสีย mood ไม่เสียอารมณ์นะ <laughs> และนี่คือทั้งหมดของ GPS ที่ผมนะฮะนำมาเล่า ผู้ฟังพอดแคสต์ทุกคนนะครับโอเคอ่ะ อย่าลืมฮะอย่าลืมเข้าไปกดนะครับเข้ากลุ่มเล่าอะไรไม่เล่าใน Facebook นะครับเข้าไปเลยฮะเล่าอะไรไม่เล่านะครับเข้าไปดูแล้วก็เข้ากลุ่มผมจะมีอัปเดตอะไรเข้าไปในกลุ่มนั้นนะครับเอาล่ะวันนี้ผมบีเบนนะฮะกับ GPS ลาไปก่อนเราฟังพอดแคสต์เล่าอะไรไม่เล่านะครับไปกด Subscribe กันได้นะฮะใน Apple Podcast ใน Spotify นะครับจริงๆเหมือนใน YouTube มีแล้วนะฮะไปดูไปดูใน YouTube นะครับพิมพ์เล่าอะไรไม่เล่าเข้าไปนะครับใน JOOX ก็มีนะครับเราพบกัน ทุกวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงนะครับกับเล่าอะไรไม่เล่า อี พี นี้ GPS ลาไปก่อน อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแบบสิริฮะ อ่าพอแค่เล่าอะไรไม่เล่าขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณตึงตึงดึงดึงค่ะ <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับ
เล่าอะไรไม่เล่า KOOHOO Podcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง